ก็ ขอเกริ่นหน่อยหนึ่ง ที่จริงก็รู้จัก ท่านมานานแต่ไม่ค่อยได้ มาเยี่ยมมายาม มาแล้วก็รู้สึก ดีใจภูมิใจ กับบรรดา พระเจ้าพระสงฆ์โดยเฉพาะท่านอาจารย์ เห็นว่าอายุ 60 ครบ 60 กว่าปีนี้ ฉลองอายุด้วย ก็ การที่เรา เข้าวัด หลวงพ่อจะไม่มีนะโมไม่มีพุทธอะไรนะ พูดไปเรื่อยๆแล้วก็ ระวังตอนจบ อันนี้คือ มันเป็นเอง ไม่ได้ตั้งใจ ทุกอย่างมันจะไปตาม เหตุตามปัจจัยของมัน ฉะนั้นวันนี้ก็ขอก่อนอื่นขอแสดงความดีใจภูมิใจ ในความเป็นวัดป่า ที่อุดมสมบูรณ์ทั้งต้นไม้ทั้งบรรยากาศ และได้ครูบาอาจารย์ผู้ฉลาด พูดเก่งคุยเก่ง เรื่องกับธรรมะและก็เป็นพระที่มี สังคมที่ดี อันนี้ก็ขอยกย่องไว้นิดนึง ฉะนั้นก็พวกเราศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่มากันในวันนี้ หรือวันต่อๆไปหรือวันที่ผ่านมาแล้ว จุดมุ่งหมายตรงนั้น มันสำเร็จแล้ว เหลือแต่พวกเราที่นี่ พวกเราที่มาฟัง การฟังเทศน์ไม่ได้ฟังเพื่อให้จำ ฟังให้นำไปประพฤติปฏิบัติ การเทศน์นั้น ครั้งพุทธกาลเทศยังไง ปัจจุบันนี้ก็เทศอย่างนั้นแต่มันต่างสำเนียง เรื่องนัยยะหรือความสำคัญ ในการสวดในการสอน จะเหมือนกันหมด พูดถึงความหมาย แต่ภาษาอาจจะแตกต่างกันไป แต่ก็ไม่หนีจากธรรมะ ไม่หนีจากความเป็นจริง ถ้าเรารู้ เข้าจิตเข้าใจ ในการกระทำของตนเองไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ที่ท่านเรียกว่าให้เป็นผู้มีสติ ระลึกรู้อยู่ตลอดเวลารู้อะไร รู้ว่าเราเป็นมนุษย์ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยคิดกัน คิดแต่ว่าเราเป็นคนเป็นคนอยู่ เป็นคนนะมันไม่จบ ถ้าเป็นมนุษย์นะมันจะมีโอกาสที่จะจบได้ แล้วมนุษย์มาจากไหน มนุษย์ก็มาจากคนนั่นแหละ อันนี้มันเป็นภาษาพูด จะเป็นคนที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ สูงอยู่ต่ำอยู่ที่ไหนก็ตามที มีสภาพเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือเกิดแก่เจ็บตายเสมอเหมือนกันหมด อันนี้ไม่มีใครหลีกเลี่ยงหนีได้ และเราเองก็รู้ไม่ได้ การทำบุญวันเกิดก็ดีฉลองวันเกิดก็ดี จริงๆแล้วก็มันไม่ใช่จะเกิดเฉพาะวันนี้หรือเกิดเฉพาะปีนี้ มันเกิดมาหลายปีแล้ว หลายภพหลายชาติแล้วถ้าจะพูดถึงภพถึงชาติ การเกิดต่างๆเหล่านี้ เราไม่สามารถจะรู้ได้ด้วยตนเอง แต่สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติภาวนา ถึงท่านจะรู้ท่านก็บอกได้แต่ว่า เสาะแสวงหา เหตุและปัจจัยของความเกิด ให้เบื่อหน่ายในความเป็นให้เบื่อหน่ายในความเป็นคนเบื่อหน่ายในความเป็นมนุษย์ มันไม่หาที่สิ้นสุดไม่ได้ ถ้าเป็นคนเป็นมนุษย์อยู่ ฉะนั้นจะต้องทำความเป็นคนให้เป็นมนุษย์แล้วก็ต้องทำมนุษย์ ให้ยิ่งกว่ามนุษย์ธรรมดาอีกทีหนึ่ง อันนี้ญาติโยมต้องทำเอง ต้องพิจารณาเอง จึงจะรู้ว่าคำมนุษย์คำว่าคนคืออะไร มนุษย์คืออะไรคนมันก็คนกันทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างครูบาอาจารย์ท่านพูดว่าคำว่าคนคนบ่ท่านแล้ว กินบ่ได้ มันท่านสุกบ่ท่านแล้วเศร้าคน เมื่อใดเวลาไหนนั่นแหละ เราจึงจะสมมติว่าการปรุงอาหาร จึงจะสามารถเอามารับทานได้ อันนี้ก็อยากจะฝากให้เราทุกคน ได้คิดได้พินิจพิจารณาทุกครั้ง ไม่ว่าจะมีงานมีการหรือไม่มีงานไม่มีการถือว่าอันนี้เป็นงานของชีวิต ตื่นขึ้นมาก็กราบพระไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา ค่อยไปทำกิจกรรมอย่างอื่น จะหลับจะนอนเลิกจากกิจการงานบ้านช่องแล้ว ก็กราบพระไหว้พระอีก กราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ เอาพื้นๆก่อน ถ้าทำได้เป็นประจำทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย แล้วท่านจะเห็นอานิสงส์ เห็นอานิสงส์คืออะไร เพราะคนเรามันยังไม่สมบูรณ์ มันยังมีโอกาสผิดพลาดพลั้งเผลอหลงลืมได้ แต่ ถ้าเราหวนกลับไปหาที่เราได้เริ่มต้นมาแล้ว ความจำนั้นมันก็จะกลับคืนมาอีก มันก็จะไม่หมดไปไหนหายไปไหน นี่คือ ที่เราว่าต้องการให้มีคุณพระคุ้มครอง คุณพระที่ข้างนอกนั้นนะคุ้มครองเราได้เป็นบางสิ่งบางอย่างบางโอกาสได้เวลา แต่คุณพระที่มีอยู่ในใจของเราเนี่ยคุ้มครองเราได้ตลอด ชี้แนะบอกกล่าวเราได้ตลอด เรียกว่าสอนตนเองด้วยตัวของตัวเอง ไม่มีครูไม่มีอาจารย์ที่ไหนจะยิ่งใหญ่ สามารถสอนให้เราเป็น จากความเป็นคนมาเป็นมนุษย์ได้ แต่ที่บุคคลที่จะทำอย่างนั้นได้ ก็ต้องเป็นตัวเรารู้จักบอกตนเองเตือนตนเองสอนตนเอง ก่อนอื่นก็อยากจะให้คิดแต่ว่าญาติโยมก็คงจะคิดอยู่คงจะเคยพิจารณามาแล้ว การที่เรานั่งกันสลอนอยู่เนี่ยหรือที่ไหนก็ตามที่ไม่ได้มานั่งก็ตาม เราทั้งหลาย ตั้งอยู่ในความ หลงลืมตั้งอยู่ในความไม่มั่นคงไม่หนักแน่น ชอบ อะไรที่มัน ยากๆหน่อยคือมันยากก็เพราะเรา ทำไม่ได้นั่นเอง <laughs> หรือมันไม่อยากจะทำเพราะมันยากมันลำบากมันร้อนมันหนาวอะไรก็แล้วแต่ ให้รู้ว่าสิ่งต่างๆความรู้สึกนึกคิดนั้น มันไม่เป็นไปเพื่อปัญญามันไม่เป็นไปเพื่อความรู้ ถ้าอยากให้เป็นไปเพื่อปัญญาเป็นไปเพื่อความรู้นั้นมันก็ต้องประกอบด้วยการกระทำที่เราบอกว่า ของเก่าของเดิม ไปฟังใครใครที่ไหนท่านก็เทศอย่างเนี้ย ก็ต้องกล่าวนะโมกล่าวพุทธังธัมมังสังฆังกล่าว บูชาพระรัตนตรัย เราก็บูชากันมาทำกันมาโดยตลอดมันถ้าจะว่ามีอานิสงส์ แต่อานิสงส์ก็ได้อานิสงส์ทางอ้อมโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้น บางสิ่งบางอย่างเกิดเหตุเกิดปัจจัยต่างๆขึ้นมาในใจที่เรา ไม่เคยคิด คนเรารู้ไม่ได้อยู่ว่า เราจะตายวันไหนแล้วเราจะเกิดวันไหนแล้วเราจะไปเกิดที่ไหน ฉะนั้นจำเป็นจะต้องมาดูตัวดูตนของเราเองทุกคนมีอายุ มีความรู้สึกนึกคิด มีความเข้าใจทั้งผิดและถูกอยู่ในตัวในใจของตนเอง แล้วเราจะไปไหน เราจะทำอะไรชีวิตนี้ที่มันเหลืออยู่เนี่ย บางคนก็เหลือมากบางคนก็เหลือน้อย แต่จริงๆแล้วจะเหลือมากเหลือน้อยก็ไม่ควรจะตั้งอยู่ในความประมาทนั่นเอง ต้องให้คิดให้พินิจพิจารณาอยู่เสมอว่า อายุนี้สั้นนิดน้อยนิด อายุนี้ไม่ได้ยืดยืนยาวดังที่เราต้องการปรารถนา จริงๆแล้วเราอยู่กับความจริง ทุกวันนี้เราอยู่กับความจริง ที่ได้มา บวชที่ได้มาประพฤติปฏิบัติภาวนาที่ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมได้ทำบุญทำกุศลได้ทำบุญตักบาตรทุกวันทุกวัน เป็นการสร้างเหตุสร้างเหตุสร้างปัจจัย ให้เราได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ ทีนี้ข้อเปรียบเทียบเพื่อที่จะเรียนรู้ให้เข้าใจได้ง่าย เมื่อเป็นมนุษย์แล้วมีโอกาสที่จะได้ฝึกหัดขัดเกลามีโอกาสที่จะได้ประพฤติปฏิบัติภาวนา สร้างความรักสร้างความเมตตาในตัวตนในบุคคล เราเขาสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงตลอดถึงธรรมชาติ อย่าให้เกิดความอึดอัดขัดข้องอย่าให้เกิดความ วิตกกังวล คนเราทุกคนไม่ต้องดูไกลเอาง่ายๆลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์องค์เดียวกันแต่นิสัยใจคอไม่เหมือนกันความรู้ความเข้าใจในการฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ก็ต่างกัน ทีนี้เมื่อเกิดขึ้นมา บางคนก็ลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันนั่นแหละแต่ ผลของกรรมที่ได้ทำไว้แล้วซึ่งส่งผลมาให้ได้เกิดมามีวันนี้ เราอาศัยอดีตที่ผ่านมาอดีตเป็นเครื่องส่งเสริมสนับสนุน ให้ไปสู่ปัจจุบันแล้วก็ไปหาอนาคตข้างหน้า ไม่ใช่ว่าใครอยากจะเกิดเป็นอะไรก็เกิดได้ ให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังสร้างเหตุแห่งการเกิด เพราะเราเกิดทุกวันทุกวันนั้นมันเกิดตามธรรมชาติเกิดตามความเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้มีการฝึกฝนไม่ได้มีการเรียนรู้ไม่ได้มีการศึกษา เมื่อไม่มีการเรียนรู้ไม่มีการศึกษาก็เข้าใจในชีวิตของตนเองได้ยาก มันจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าชีวิตที่มีอยู่เนี้ย ต่อไปเราจะทำอะไร ที่เราทำมาตลอดชีวิตของเราอายุ4 15 16 10 70 80แล้วก็แล้วแต่ อันนั้นขณะที่ยังทำอยู่ขณะที่ยังกำลังใช้ชีวิตอายุอยู่นี้มันก็เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำ เราคิดสิ่งไหนมันได้สิ่งนั้นเราทำสิ่งไหนมันได้สิ่งนั้นไม่ว่าคิดดีทำดีหรือว่าคิดไม่ดีทำไม่ดีผลที่ได้มันก็ต่างกันตรงที่ว่าคิดดีทำดีผลที่ได้คือความดีความสุข คิดไม่ดีทำไม่ดีคือคิดอิจฉาริษยาคิดอาฆาตพยาบาทคิดจองร้ายจองล้างจองผลาญหรือว่าคิดไม่ดีไม่ถูกต้อง กับบุคคลอื่นกับคนทั้งที่ก็เป็นคนรักกันนั่นแหละเป็นพ่อกันเป็นแม่กันเป็นพี่กันเป็นน้องกันอันนี้ก็มันจะมีเหตุเป็นเหตุให้มีการละเมิด ต่อผู้มีพระคุณกับเราคือครูบาอาจารย์ แล้วก็บิดามารดาอันนี้เป็นสิ่งที่ห่วงห้าม เราจะประมาทท่านไม่ได้เราจะว่าให้ท่านไม่ได้เราจะไปขึ้นเสียงกับท่านก็ไม่ได้ ทำไมยังไม่ได้มันจะเป็นบาปเป็นกรรมให้กับตัวเองเรารู้ได้ยังไงว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมก็ดูพฤติกรรมการกระทำถ้าใครทำในสิ่งที่มันไม่เป็นไปเพื่อกุศลไม่เป็นไปเพื่อความสุขสงบของตนเองมันก็จะเป็นไปเพื่อกิเลสและตัณหาเป็นไปเพื่อความอยากความต้องการความปรารถนาเท่านั้นเองแต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เรา ปรารถนาก็ดีไม่ปรารถนาก็ดีมันมาด้วยกัน มันมาด้วยกันมันก็เลยมีบาปได้มั่งไม่ได้มั่ง มีมั่งไม่มีมั่งหายไปมั่งบางทีได้มาแล้วก็ยังไม่ได้กินยังไม่ได้ใช้มันก็หลุดร่วงหายไปก่อน อันนี้ก็เหมือนกันการทำบุญทำกุศลเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ทุกวันทำได้ทุกเมื่อทำได้ทุกลมหายใจเข้าออกเราจะไปอ้างการอ้างเวลาอ้างว่ามันร้อนนักมันแดดนักมันเย็นนักมัน หนาวนักถ้าไปอ้างอย่างนั้นมันก็จะไม่มีโอกาสได้ภาวนาแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับร้อนหนาวฝน มันเกี่ยวกับชีวิตจิตใจของคนเองของเราเอง คนเรามันมีความคิดมีสติมีปัญญามันร้อนมันก็ร้อนอากาศไม่ใช่ร้อนตัวร้อนใจเรา สักเท่าไหร่เพราะว่าการร้อนตัวร้อนใจนี่มันยิ่งกว่าการร้อน <laughs> ของอากาศภายนอกที่มันร้อนเข้ามาสู่ร่างกายของเราเอาพัดมาวีมัน ก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่ว่าถามว่ามันหายไหมไม่ได้หายมันก็อยู่อย่างเก่านะเราเลิกพัดเลิกวีไอ้ความที่ว่ามันเย็นจากพัดจากวีนั้นน่ะมันก็หมดไปหายไปแล้วก็กลายมาความเป็นความร้อนอีกอย่างเก่าอย่างเดิมฉะนั้นจะร้อนอะไรก็แล้วแต่อย่าให้มันร้อนใจถ้ามันร้อนใจแล้วไม่มีที่อยู่อยู่บ้านก็ไม่เป็นสุขอยู่วัดก็ไม่เป็นสุขนั่งสมาธิภาวนาก็ไม่เป็นการปฏิบัติภาวนา จะรักษาศีลเจริญธรรมกรรมฐานก็ต้องรอขอจากพระก่อนถ้าพระไม่ให้ถือว่าเราไม่ได้ศีลอันนี้คือความคิดผิดถ้าเราจะคิดกันใหม่ว่าศีลมันมีอยู่ในตัวเราแล้ว ศีลคือข้อห้ามไม่ให้ทำบาป บาปคืออะไรคือสิ่งที่มันไม่ดีนั่นเองฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำลายชีวิตตนเองทำลายชีวิตบุคคลอื่นอันนี้ก็มันเป็นบาป ชีวิตของคนเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วอายุสั้นก็มีอายุยาวก็มีทำไมมันจึงสั้นทำไมมันจึงยาวมันสั้นยาวเพราะใครใครทำให้มันสั้นใครทำให้มันยาว อันนี้มันไม่ได้เป็นประมาณในการมันมีอายุมากอายุน้อยบางคนว่า มีเป็นผู้มีอายุมากมีบุญกุศลมากจริงๆแล้วมันไม่ใช่มีอายุมากแล้วถ้าไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้ปฏิบัติภาวนาไม่ได้รักษาศีลเจริญธรรมกรรมฐานให้เกิดให้มีขึ้นในจิตใจมันก็มากแต่อายุแต่ชีวิตจิตใจมันยังเหมือนเก่าเหมือนเดิมอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นมาอีกทีอีกภพอีกชาติก็จะเป็นการแบบเป็นคนทุกข์คนยากเป็นคนลำบากอยู่อย่างเก่าอย่างเดิมถ้าเขาทำมาหาได้เราก็ทำไม่ได้ทำงานทำอาชีพอันเดียวกันมันก็ได้ต่างกันได้มากกว่ากันได้น้อยกว่ากันเป็นบุญเป็นกุศลถูกต้องกว่ากันไม่ถูกต้องกว่ากัน มันก็เลย สับสนกันอยู่อย่างนี้ฉะนั้นจึงอยากจะให้ศรัทธาทุกคนได้คิดใหม่ ว่าการที่เราจะไป สมาทานศีลการที่เราจะไปงดไปขอศีลจากพระนั่นน่ะอันนั้นมันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีพระไม่มีพระองค์ไหนสามารถเอาศีลให้พวกเราได้จะเป็นศีล5ศีล8ศีล10หรือศีลอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ตัวเราเองต้องตั้งจิต อธิษฐานหรือตั้งจิตเอาด้วยตัวของเราเองว่าสมาทานเอาด้วยตนเองแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะไม่ปรามาสคนอื่นเราจะไม่ดูถูกดูแคลนคนอื่นเราจะไม่ทำร้ายบุคคลอื่นแม้กระทั่ง เหลือบยุงมดอันนี้ก็เป็นมันก็เป็นบาปได้เหมือนกันมันบาปได้เพราะอะไรเพราะใจมันไม่อยากให้มดมากัดไม่อยากให้ยุงมาไต่มาตอมมันก็เลยเกิดความหงุดหงิดเกิดความรำคาญใจไม่ได้คิดจะฆ่าหรอกแต่ปัดมันแรงไปหน่อยมันก็เลยเป็นไปตามอันนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผลที่ได้ก็คือว่าเราบางทีบางครั้งเรามาคิดว่าเราจะเป็นเกิดอุบัติเหตุไม่คิดว่าเราจะล้มไม่คิดว่าเราจะหัวล้างข้างแตกแต่มันก็เป็นไปหรือทำมาหากินทุกคนก็อยากได้อยากรวยแต่คนที่ เขาทำแล้วเขารวยกว่าเราทำไมเขาจึงรวยกว่าเราเพราะเขาสร้างบุญสร้างกุศลมามากมากกว่าเราอันนั้นที่จะเอาสิ่งที่ตามองไม่เห็นบุญคืออะไรบุญคือความรู้ความฉลาดไม่ใช่บุญจะลอยมาเหมือนเราคิดเราคาดฝันเอาเหมือนเรามีนางฟ้าเทวดา มาหยิบยื่นเอาบุญเอากุศลให้ไม่ใช่ บุญมันอยู่ที่จิตใจของเราเองเรารักดีเรารักความสุขเรารักความสบายเราก็ต้องนึกถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเขาก็อยากเขาก็อยากเขาก็หิวเขาก็อยากได้รับความสุขความสบายเหมือนกันฉะนั้นเขาเอานิดเดียวเองไม่มาก <laughs> ไม่มายถ้าเราจะเสียสละให้เขาหน่อยมันก็คงจะไม่มีอะไรมากเอาแค่ว่าเรานั่งสมาธิภาวนาเนี่ยไม่ต้อง ไม่ได้ช้าไม่ได้นานไม่ได้ยาวยืดยาวอะไรแต่นั่งไปแล้วมันจะเกิดความรำคาญอะไรยังไงมันจะทุกข์มันจะลำบากใจยังไงก็ทน กัดฟันสู้ไอ้เรื่องนี้เล็กๆน้อยๆเขาทำมาหากินทำไร่ทำนาทำสวนอยู่กลางป่ากลางแดดเขาก็ยังอยู่ได้ไอ้ทั้งที่ผลที่จะได้นั้นส่วนใหญ่มันก็เป็นไปเพื่อบาปเป็นไปเพื่อภพชาติแต่เมื่อมันเป็นไปเพื่อบาปเป็นไปเพื่อภพชาติแล้วก็เราจะต้องพยายามว่าจะให้มันเป็นภพชาติที่ดีเป็นภพชาติที่มีความสุขเป็นภพชาติที่มีแต่ความรู้ความเข้าใจความอิจฉาริษยาความอาฆาตพยาบาทมาร้ายคิดจะทำร้ายคนอื่นคิดจะทำร้ายสัตว์อื่นอย่าให้มันมีในใจให้เป็นคนที่มีความเมตตายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ในใจของเราอยู่ตลอดเวลาให้อะไรผิดอะไรถูกอะไรพอใจไม่พอใจเฝ้าดูตรงนี้มันจะเกิดก็เกิดขึ้นที่นี่ภพชาติมันก็อยู่ตรงนี้จะไปสวรรค์ไปนิพพานมันก็อยู่ตรงที่ความคิดนี่แหละมันคือคิดไว้ก่อนทำไว้ก่อนสร้างเหตุสร้างปัจจัยของมันไว้ก่อนคนเกิดขึ้นมาลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันแต่อายุสั้นอายุยาวต่างกัน บางทีลูกไปก่อนพ่อก่อนแม่ก็ได้บางพ่อแม่ไปก่อนลูกก็มีหรือพี่น้องอายุรุ่นราวคราวเดียวกันไปมันไม่มีใครไปพร้อมกันนะมันก็ไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างมาเหมือนที่เรามานี่แหละต่างคนต่างมาอาตมาเองก็ไม่เคยมาเหมือนกันก็เพิ่งจะมาก็มาเห็นก็เกิดความดีใจความภูมิใจ ในว่าที่ไหนก็ตามถ้ามีพระผู้ประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามธรรมตามวินัยมีความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างอาจารย์ทวินมีความปรารถนาอยากจะให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ทำบุญทำกุศล ได้ประพฤติวัดปฏิบัติภาวนาได้ฟังเทศน์ฟังธรรมฟังคำสั่งสอนจากครูบาอาจารย์พระเทศน์พระสอนครูบาอาจารย์ท่านเทศน์ท่านสอนมันก็ถ้าจะตีความหมายแล้วเนี่ยมันอันเดียวกันจะพูดไปไหนมันก็อันเดียวกันนะมันไม่ได้ห่างจากกันเท่าไหร่แต่ว่าความหมายนั้นมันก็มีความมุ่งหมายนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเราเป็นผู้รับฟังเราก็ต้องนำไปคิดไปใช้ไปพินิจพิจารณาอย่าให้บาปมันเกิดขึ้นในขณะที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วอย่าให้มันบาปมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วหลังจากที่เราทำบุญทำกุศลแล้วบาปมันเกิดที่ไหนเกิดที่ใจใจไม่ดีใจไม่งามใจไม่เบิกบานผ่องใสใจหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจรับต่างๆเหล่านี้ถือว่าใจมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดมัวหมองขึ้นมาในกายในใจของเรา รูปร่างหน้าตาผิวพรรณนี่ถ้าให้ปั้นเอาเองคงไม่ได้อย่างนี้นี่บุญกุศลเขาเป็นผู้แต่งตั้งปั้นให้เราว่าคนนี้ต้องมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็แสดงถึงว่าเขาได้ทำบุญทำกุศลได้ทำสิ่งที่มันดีในสิ่งที่มันถูกมันชอบจึงเป็นเครื่องส่งเสริมสนับสนุนให้เขา มีรูปงามมีร่างกายสังขารที่แข็งแรงขาดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บก็เพราะอะไรเพราะการรู้จักดูแลร่างกายสังขารของตนเองรู้จักปกป้องคุ้มครองร่างกายสังขารก้อนนี้ให้มันอยู่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่นานอยู่นานแค่ไหนมันก็อย่างเก่าอย่างเดิมมันแหละถ้าหากว่าเรายังแก้ไขความรู้สึกของเราไม่ได้ สู้คนที่เขามีความมีสติมีปัญญามีความรู้สึกนึกคิดว่าการทำอันนี้มันไม่ดีทำอย่างนี้มันไม่ถูกไม่ควรทำอย่างนี้มันจะดีทำอย่างนี้มันจะถูกกับควรเอาเชื่อพระเชื่อครูบาอาจารย์ที่นั่นแนะนำความสอนให้ประพฤติปฏิบัติอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญเพราะเราปฏิบัติเราได้เราจะไปเอาบุญจากพระมันไม่ได้หรอกถ้าเราไม่เอาบุญจากตัวเราเองเอาบุญจากครอบครัวเอาบุญจากพ่อจากแม่เอาบุญจากพี่จากน้องเอาบุญจากเพื่อนจากฝูงทุกคนแบ่งปันบุญกันได้คือแบ่งจิตแบ่งใจให้กันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเมตตาปราณีกันไม่คิดร้ายต่อกันอันนี้ก็เรียกว่าแบ่งปันบุญเมื่อเราทำบุญที่บ้านแล้ว เขารับก็ เคารพพ่อเคารพแม่กับพ่อกับแม่คิดดีต่อพ่อต่อแม่คิดดีต่อลูกต่อหลานคิดดีต่อเพื่อนต่อฝูงอะไรต่างๆเนี้ยอันนี้แหละคือเป็นการสร้างความดีสร้างความสุขสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นที่ใจของตนเองไอ้ส่วนประกอบภายนอกนั้นจะเป็นอาหารการฉันเสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยจะเป็นยุกยารักษาโรคอันนั้นมันเป็นส่วนประกอบไม่ใช่สิ่งที่จะนำมา ให้เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตส่วนประกอบนั้นมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยนำไปหาความที่มันประกอบเสร็จแล้วมันก็เป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคลเราเขาที่น่าดูน่าชมที่ น่ารักน่าชอบใจใครก็แล้วแต่ถ้ามีความสุขสงบทางกายทางใจแล้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็เป็นสุขอยู่ที่ไหนก็เจริญอย่างท่านอาจารย์ทวินท่านมาอยู่เนี่ยท่านก็ไม่ได้เอาอะไรมาด้วยมาแต่บาตรมาแต่ตัวแล้วก็มากับทำคำสอนที่ได้ฝึกหัดขัดเกลาได้ประพฤติปฏิบัติภาวนาได้ยินจากครูบาอาจารย์เป็นพระที่มีครูมีอาจารย์เป็นพระที่มี สติมีปัญญาฟังแล้วรู้จักคิดรู้จักแก้ไขรู้จักนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว พูดคล่องไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกกังวลอะไรกับใครเพราะอะไรเพราะเราทำดีแล้วเราทำถูกแล้วทุกย่างก้าวที่เราก้าวไปก้าวไปเพื่อความถูกต้องก้าวไปเพื่อความดีความงามก้าวไปข้างหน้าเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตขณะที่ยังมีอยู่เมื่อมันแตกมันสลายไปแล้วมันจะเป็นอะไรนั้นมันก็ต้องมาดูที่ใจมาดูผลงานที่เราทำณปัจจุบันนี้แหละ ไปรอเอาว่าตายแล้วจึงจะรู้มันไม่ใช่ให้มันรู้ตั้งแต่ยังไม่ตายให้มันเห็นตั้งแต่มันยัง ไม่ล้มถ้ามันรู้มันเห็นแล้วถึงจะล้มมันก็ล้มไม่หนักล้มไม่ถึงกับว่าถึงกับชีวิต เป็นบาดเจ็บมั่งเล็กๆน้อยๆตามภาษาของร่างกายสังขารที่เราดูแลไม่รอบคอบไม่เท่า ที่จำเป็นที่เราจะต้องดูฉะนั้นอันนี้ก็ขอให้เราเข้าใจ ถามว่าการสมาทานศีลนั้นมันดีไหมมันผิดไหมถูกไหมไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกจริงๆเราตั้งจิตงดเว้นไว้ในใจของเรา สร้าง ชีวิตของเราใหม่ มันเดี๋ยวนี้ชาตินี้ปัจจุบันนี้มันก็มาจากศีลนั่นแหละที่มันอายุสั้นก็เพราะว่ามันฆ่าสัตว์ตัด ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ทำลายชีวิตเขาให้ตกไปถ้า ฆ่าสัตว์ใหญ่ฆ่า วัวฆ่าควายฆ่าคนมันก็บาปหนักมากกว่านั้นอีก มันก็แต่ถ้าการที่มีศีลนั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญ ขอให้เข้าใจคำว่าศีลไม่ใช่สิ่งที่เราจะว่าตามปานาตินากาเมมุสาสุลา ว่าเราได้ศีลห้าแล้วมันไม่ใช่ว่าได้คล่องแคล่วว่องไวขนาดไหนก็ยังไม่ได้ศีลห้าอยู่ดีเพราะจิตนี้มันยังมีความอิจฉาริษยาอยู่จิตนี้ยังมีความอาฆาตมาตร้ายอยู่จิตนี้ยังไม่บริสุทธิ์ผ่องใสนั้นความสำคัญมันอยู่ที่จิตถ้าจิตบริสุทธิ์ผ่องใสแล้วเห็นสัตว์มันก็น่ารักก็ยังว่าสัตว์โลกที่น่ารักจะเป็นบุ้งเป็นงูเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือเป็นสัตว์สี่เท้าขาสองเท้าก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักนี่เขา มุ่งให้เขาไปหาตรงนั้นสร้างความน่ารักให้เกิดขึ้นในใจของเรา เมื่อเราสร้างความน่ารักให้เกิดขึ้นแล้วมันก็แสดงความบริสุทธิ์ผ่องใสออกทางจิตใจทำให้ร่างกายนี้ผ่องใสทำให้ร่างกายนี้ มี ความเข้าใจในสิ่งที่ตนมีตนเป็นมันไม่ได้เป็นไปตามที่มันควรจะเป็น มันก็แก้ไขธรรมะนี่เป็นสิ่งที่แก้ไขตัวเราได้ แก้ไขร่างกายได้แก้ไขชีวิตจิตใจได้ถ้าใครอยากเป็นคนสวยคนงามอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอย่าไปอาฆาตพยาบาทใครผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนกันถ้ามีความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทไปเฝ้าเล็งมองว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้นั่นแหละเรากำลังจะเอานรกไว้ในตัวในใจของเราถ้ามันเป็นอย่างนี้เกิดมันปูดลมหายใจไปปุ๊บมันก็ไปสู่อบายภูมิคือไปสู่ภูมิที่หาความเจริญไม่ได้ไปทำอะไรก็ไม่ได้ไม่ดีไม่ทำอะไรก็ไม่ร่ำไม่รวยกับเขาแทนที่มันจะได้ก็ไม่ได้มันก็ขายอย่างเดียวกันกินอย่างเดียวกันปลูกอย่างเดียวกันปลูกนาปลูกข้าวเหมือนกันแต่ได้มากได้น้อยกว่ากันถึงที่บางคนก็ที่มากแต่ปลูกมากแต่ได้น้อยก็มีอันนี้มันเป็นเพราะอะไรก็เกิดจากการกระทำของเรานั่นเองเราไม่ได้ทำด้วยความ สุขใจไม่ได้ทำด้วยความสบายใจไม่ได้ทำด้วยความเต็มใจทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็บอกมันหนักมันเหนื่อยมันร้อนมันแล้วก็ไม่สู้ไม่สนไม่สู้ไม่ทนไม่เอามันก็ถอยไปพอถอยไปปุ๊บมันชีวิตของเรามันถอยออกจากความคุณงามความดีถอยออกจากวัดถอยออกจากความถูกต้อง ส่วนมากแล้วจะเป็นอย่างนั้นนี่ก็เตรียมตัวจะถอยแล้วเนี่ยถ้า <laughs> คืนนี้อาจจะคนจะอยู่จนถึงสว่างจะมีมั่งไหม ต้องรีบกลับรีบไปสุด ถ้าตั้งใจจะถอยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราถอยก็ถอยไปหาคุณงามความดีถอยไปหาบุญหากุศลถอยไปหาความรักถอยไปหาความ เมตตาในชีวิตของตนเองให้พยายามเมตตาตนให้มากๆเมื่อเมตตาตนให้มากๆแล้วเราจึงจะเมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ถ้าไม่เมตตาตนแล้วเมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ได้หรอกมีแต่จะเอาชีวิตเขาเท่านั้นแหละมีแต่จะกินมีแต่จะเอาอร่อยอร่อยไม่ได้นึกว่าชีวิตของเขากว่าจะมามีถึงวันนี้เขาต้องต่อสู้กับอะไรต่ออะไรมิอะไรมามากกว่าจะมาเป็นอาหารเราเราก็ไปหยิบฉวยเอาตรงนั้นมาเป็นประโยชน์สำหรับร่างกายขังขานของเราอันนี้มันเป็นที่ตั้งที่ตั้งแห่งความไม่ถูกต้องเป็นที่ตั้งแห่งความไม่บริบูรณ์สมบูรณ์ฉะนั้นก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพากันตั้งจิตตั้งใจ การศีล สมาทานศีลงดเว้นทางศีลทางชีวิตจิตใจของเราสร้างความเมตตาให้เกิดขึ้นแล้วนี่ศีลทุกข้อบริสุทธิ์ผ่องใสหมดจะเป็นศีล5ศีล8ศีล10ศีลอุโบสถ ศีลอะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นที่ใจดวงนี้ถ้าใจดวงนี้ไม่เอาแล้วมันก็คือไม่เอาพอไม่เอาแล้วเกิดขึ้นมาเป็นคนขี้ริ้วขี้เหร่ไปเกิดขึ้นมาเป็นคนทุกข์คนจนเป็นคนยากไร้เป็นคนหูหนวกตาบอดเป็นคนไม่มีสติไม่มีปัญญาเป็นคนป้าปั้มป้าเป๋อใครให้เป็น เอวัง <laughs>
เตรียมตัวกราบหลวงพ่อ พร้อมกันกราบ กราบ กราบ